หมูกรอบโคตรกรอบกรอบที่สุดใน3โลกเลยครับมาดูวิธีทำหมูกรอบที่ง่ายที่สุดครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องทอดให้น้ำมันกระเด็นใส่นะครับ เริ่มต้มน้ำเลยครับใส่เกลือลงไป1ช้อนชาครับแล้วก็เอาหมู3ชั้นของเราเนี่ยเอาด้านหนังนะครับลงไปก่อนนะครับเชฟจะ ต้มหมูเนี่ยด้านละ15นาทีครับแล้วก็พลิกหมูเลยครับเมื่อครบเวลาปุ๊บนี่แหละครับหมูก็จะสุกทั้ง2ด้านแล้วนะครับ นำหมูขึ้นมาครับในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นี่แหละครับแล้วเชฟก็จะเอาส้อมมาจิ้มด้านหนัง เวลาร้อนๆอยู่ก็จะได้จิ้มง่ายครับ จิ้มเสร็จปุ๊บเชฟก็จะเอามีดมาบั้งเลยนะครับบั้งลงไปให้ลึกๆเลยนะครับให้ถึงเนื้อข้างล่างเลยแต่ไม่ต้องขาดนะครับ แล้วก็เอาด้านหนังเนี่ยมาเทน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ พร้อมกับหยอกเกลือลงไปด้วยครับ เอามือทาเกลือให้ทั่วๆหมูเลยนะครับ แล้วก็คว่ำด้านหนังลงนะครับแช่ไว้กับน้ำส้มสายชูเนี่ยแหละครับประมาณ 15-20 นาทีครับ ครบเวลาก็นำทิชชู่มาซับๆหมูให้แห้งนะครับ หมูแห้งดีแล้วเชฟก็จะนำมาใส่กับหม้อไร้น้ำมันเลยนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันของเรา เชฟก็จะนำด้านหนังขึ้นนะครับ ครั้งแรกของเราเราจะอบเป็น2รอบนะครับรอบแรกจะทำให้หนังเนี่ยเขาแห้งและก็ตึงก่อนครับ ปรับความร้อนอยู่ที่200องศาครับ ใช้เวลาอยู่ที่30นาทีครับ เมื่อครบเวลา รอบแรกเชฟก็จะเปิดขึ้นมาโอ้โหเริ่มฟูให้เห็นแล้วครับแต่ยังไม่พอครับเดี๋ยวเชฟจะลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันอีก1รอบครับ รอบที่2นี้จะปรับความร้อนอยู่ที่200องศานะครับเหมือนเดิมเลยครับแต่ระยะเวลาเนี่ยจะอยู่แค่10นาทีเท่านั้นครับ ครบเวลาแล้วครับเรามาดูเลยโอ้โห นี่แหละครับกรอบสถานสวงจริงๆ นี่แหละครับกับเทคนิคการทำหมูทอดง่ายๆนะครับเชฟเอามาบอกกันลองเอาไปทำกินกันดูนะครับปีใหม่นี้อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้กรอบกรอบดูฟังเสียงเอ้ยจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ โดนครับอย่างนี้ต้องโดนสัก2ขวดครับน้ำลำไยของเชฟฮ่าฮ่าไปแล้วครับ